จากนั้นไปเรื่องกันที่การสนับสนุนเนี่ยฮะส่งเสริมพระพุทธศาสนาต่อเนื่องนะฮะของอำเภอท่าบ่อนี่เองจัดโครงการฮักบ้านเฮานะฮะดึงคนเข้าวัดทุกวันพระนะครับเพื่อปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิดนะครับแล้วก็ปลูกฝังและก็สร้างความตระหนักในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมด้วยนะครับ ที่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะนายอนุรักษ์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อเนี่ยได้นำส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะชาวบ้านและนักเรียนเนี่ยได้จัดกิจกรรมทำบุญเข้าวัดตามโครงการฮักบ้านเฮาซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาต่อเนื่องนะครับ สำหรับโครงการนี้นะฮะโครงการฮักบ้านเฮาเนี่ยนะฮะจัดขึ้นทุกวันพระในสัปดาห์ที่2และ4ของเดือนนำพุทธศาสนิกชนเนี่ยเข้าวัดให้มากขึ้นนะครับโดยจะหมุนเวียนไปจนครบทุกหมู่บ้านใน10ตำบล และให้ถือปฏิบัตินำเด็กและเยาวชนเข้าวัดทุกวันพระด้วยนะครับเพื่อปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิดและปลูกฝังและสร้างความตระหนักนะฮะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับเพื่อทำนุบำรุงและก็สืบทอดสถาบันพระพุทธศาสนาตลอดจนนะฮะนำส่วนราชการได้พบปะชี้แจงข่าวสารสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านได้เกิดความเข้าใจแล้วก็ความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนที่สำคัญนะฮะเป็นการรณรงค์สร้างหมู่บ้านหัวใจศีล5และนโยบาย5รักของจังหวัดหนองคายด้วยนะฮะ